การแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนอำเภอละแมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายสุพลจุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนอำเภอละแม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอละแม การจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้มีประสบการณ์ตรงในการจัดการแข่งขัน และเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความสามารถในด้านต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ออกกำลังกายและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่มั่วสุมยาเสพติด และอีกทั้งเป็นการคัดเลือกนักกีฬาเพื่อเป็นตัวแทนของอำเภอไปเข้าร่วมแข่งขันกีฬาในระดับจังหวัด สำหรับการแข่งขันกรีฑาจัดให้มีการแข่งขันทั้งประเภทลู่และประเภทลานตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรจำนวน สี่แสน บาท